เรื่องนี้ไปดูงานดิ้นสุดมัน ใครเห็นก็ต้องดิ้น
สวัสดีครับผมสุวโรจน์สร้อยสุวรรณ อยู่จังหวัดเพชรบุรีเวทีรำวง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง ที่เพชรบุรีครับเขาจัดงานดิ้นครับ ปกติงานดิ้นเนี่ยเขามีแต่วัยรุ่นครับ แต่ที่นี่มีแต่คนแก่ทั้งเวทีเลยล่ะครับโอ้ยแล้วเอาไม่ดูทำไมเนี่ยคนแก่เนี่ยมีแต่รำวงทิ้งน้องน้อยขี้เกียจดู เฮ้ยแต่คนแก่ที่นี่ไม่ธรรมดานะ โดยเฉพาะคนใส่หมวกนี่ เด็ดสุดในงานเลยดู ฮะชะ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย นั่นเบรกเบรกมีเบรกด้วย โชะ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 แอดแอดแอดหุ่นยนต์หุ่นยนต์เห็นไหมหุ่นยนต์เนี่ย นี่นี่ B-boy B-boy ว้าฮะชะ ว้านี่ step ดู step ลุงก่อนนี่นี่นี่เป็นไง อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะเชือกเชือกโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ได้เต้นธรรมดา ถึงกับเบรกแดนซ์กันไปเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เจียมสังขารเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกไม่เกี่ยวกับสังขารครับ ขอให้ใจรักเนี่ย แก่แค่ไหนก็ไม่มีปัญหาสุดยอด ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เป็นท่าเต้นที่สนุกสนานเต้นเบรกแดนซ์ได้มันมากแกไม่สนใจนางรำหรือเพื่อนที่ร่วมเต้นบนเวทีเลยก็คือเต้นให้สนุกและเอาความสุขกลับบ้าน
ถ้าแก่แล้วมีความสุขอย่างนี้ทุกคน ผมว่ามาแก่กันเถอะไม่ต้องกลัว
ขอขอบคุณคุณสุวโรจน์สร้อยสุวรรณจังหวัดเพชรบุรี เรื่องเวทีคนแก่